จบการติดตามชมรายการเส้นทางบันเทิงละครเรื่องเงากามเทพและบ่วงสบายเป็นรายการต่อไปนะครับ
พุทธศาสนสุภาษิตในวันนี้นะคะ อากาเลนะยาจะนายจะเพื่อนหน่ายแหนงเพราะขอไม่ถูกการ
ภาพปิดท้ายข่าววันนี้เป็นภาพดอกป๊อปปี้เซรามิกสีแดงสดกว่า สามหมื่น ดอกครับประดับประดาอยู่บนสนามหญ้าและหอคอยลอนดอนของอังกฤษเพื่อรำลึกถึงเหตุการณ์ครบ แปดสิบ ปีวันแห่งชัยชนะในยุโรปที่กองทัพนาซีของเยอรมนียอมจำนนต่อฝ่ายพันธมิตรอย่างไม่มีเงื่อนไขในสงครามโลกครั้งที่สองลาไปพร้อมภาพนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ